ต่อไปนี้ใครลบหลู่กูจะกลายเป็นบาปสูงสุด เพราะกูคืออะไร มาเซี่ยงไฮ้รอบนี้ก็เลยไม่พลาดที่จะแต่งตัวเป็นนางเอกซีรีส์จีนนะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นั่งรถออกมาประมาณ 50 นาที ที่นี่เป็น feel เหมือนเมืองโบราณนะคะ เขาก็เลยจะมีชุดจีนโบราณให้เช่า มีคนมาถ่ายรูปเป็น feel แบบเมืองเก่าอะไรเงี้ยจิ้มเลือกร้านเอามั่วๆเลยนะคะ เดินเข้าไปเสร็จเราก็จะเลือกชุด แต่ผมไม่ต้องเลือกเพราะว่าผมเขาจะทำตามชุดที่เลือกทีนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นแล้วว่าหัวเราจะเป็นยังไง เรามีแบบในใจมาอยู่ว่าอยากได้แบบไหน เป็น feel เพื่อนนางเอก เพื่อนนางเอกแม่งชอบใส่สีฟ้า มีคนสงสัยว่าสรุปพัฟกับฟองน้ำเนี่ยเขาเปลี่ยนอันไหมไม่เปลี่ยนนะ ตอนที่กูไปอ่ะมึงคือ อันเดียวใช้ทั้งร้านอ่ะ เงยหน้าแต่งนะคะ ไม่มีได้ก้มใดๆทั้งสิ้น เหมือนเราแบบไปเงยหน้าให้เขาแล้วเขาก็วาดหน้าเรา feel นั้นอะแต่ปรากฏการณ์คืออะไรรู้ป่ะหน้ากูจืดมาก ทุกคนอาจจะเคยดูรีวิวแล้วแบบสภาพแต่ละคนคือบ๊วยเค็มแต่ของกูคือไม่ใช่เลยกูบอกให้นะ กูกวาดสายตามองคนที่แต่งก่อนและคนที่นั่งอยู่ในร้านพร้อมๆกันทุกคนหน้าแดงแป๊ดส้มแป๊ดทุกคนคือหน้าพอสอจีนหมดยกเว้นกูจืดมาก คือเหมือนแกงปกติใครแต่งหน้าจืดไปจะโดนจับกลายเป็นบ๊วยเค็ม แต่ถ้าใครแต่งหน้าเต็มไปก็จะโดนล้างกลายเป็นแบบไอ้หน้าจืด ทุกคนรู้ผมเนี่ยมีผลกับใบหน้าเรามากนะคะ ก็เกรงกี่เดสสรุปไม่ดูอะรอเซอร์ไพรส์ตัวเองแล้วกัน ก็นั่งให้เขาทำทำไปนะคะ ผมเนี่ยละเอียดมากลืมบอกราคาเราตั้งในใจมาว่าไม่เกิน 200 หยวน แต่ที่นี่แต่งหน้าทำผมเช่าชุดรวมแล้วประมาณ 189มั้งก็ยังไม่เกินงบนะคะ รู้สึกว่าเออถ้าใครไปกับเพื่อนก็ถ่ายรูปกับเพื่อนเองนั่นแหละไม่ต้องใช้ตากล้องหรอกเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูปกันนะคะตากล้องก็คือบีบฉ่ำบีบแตกตอนแรกกะว่าจะเอาแค่แบบ4-5รูปพอได้แบบเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะเพราะเราก็ติดซีรีส์อยากจะเป็น feel เหมือนนางเอกซีรีส์กับเขาบ้าง แต่พอมาถ่ายจริงปุ๊บรู้สึกว่า energy ในการถ่ายเขาแม่งสนุกมากก็เลยถ่ายไปเลยนะคะกลายเป็น 30 รูปฟังไม่ผิดทีนี้ก็รอดูรูปไอ้หน้าจืดนะคะ ปรากฏว่ามันเหมือนเพื่อนนางเอกมาก คือหน้าจืดที่สุดในชีวิตแหละ แต่รู้สึกว่ามันแบบละมุนไปกับชุดไปหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าถูกต้องมากผมก็คือใช่ ผมก็คือทรงนี้แหละที่อยากได้ โดยรวมก็คือประทับใจกิจกรรมนี้มากๆ เราคงทำมันแค่ครั้งเดียวในชีวิตนั่นแหละ สนุกอะ